สวัสดีครับ ไร่พวงแก้วครับผม วันนี้มาอัปเดจหลังพายุเข้า ตอนนี้ออกไปแล้ว 2 วัน วันนี้มีแดด อันนี้นะครับใบ เนี่ย ถ้าดินดีนี่ก็ใบไม่เสียหาย อาจจะโดนแมลงบ้างครับ แต่ว่าใบชุดนี้ยังเหลือ คิดว่ามันจะเหลืองแห้งไปหมดละ เนี่ยโดนแมลงบ้างนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร นี่ อันนี้ยอดใหม่ก็กำลังมา นี่ฮะ อันนี้เราฉีดทางใบช่วย ปกติไม่ฉีดอยู่แล้วครับ แต่รอบนี้ต้องฉีด อันนี้ฉีดไปประมาณ 4 วัน 5 วันละ ตั้งแต่ฝนเริ่มหยุดแล้วก็ทำการฉีดช่วยเลย อาหารทางใบ ของคุณกวินนะครับ ยอดใหม่ก็กำลังโดเดมาแล้ว นี่ เดี๋ยวพามาดูยอดนี่ กำลังจะแตกเห็นไหม นี่ ออกทุกข้อ ออกทุกข้อ อันนี้ข้อบน ข้อบนก็ออกทุกข้อ นะฮะ กิ่งนี้เป็นไง เอา กิ่งนี้ก็ออกทุกข้อ นี่ เทอร์โบแพลนท์กับ I9 ผสมกันนะครับ บวกกับยาฆ่าแมลง นี่ มาอัปเดตให้ดูนะครับ คุณกวินให้มาทดลองใช้ดูก่อน นู่นอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็คือแตกทั้งพุ่ม แล้วก็ต้นนี้ก็อาการดีขึ้นละ ตอนฝนนี่เหลืองมากครับ เหลือง เหลืองจริงๆ อันนี้ก็ใบมากริบแล้วนี่ ยอดมาทุกข้อ ยอดมาทุกข้อเลย นี่กำลังจะแตกใหม่ เห็นไหมฮะ เนี่ย ปริขึ้นมาทุกข้อ อันนี้ยังเหลืองๆ อยู่นะครับ เห็นไหม ใบยังเหลืองๆ อยู่ ยังไม่ฟื้นตัวเท่าไหร่ แต่ว่ายอดใหม่มาแล้วครับ นี่ ยอดใหม่มาแล้ว มาอัปเดตให้ดูนะครับ